โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ทุกวันนี้เพื่อนเราก็จะต้องน่ารักใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 26 เดือนพฤษภาคม พศ 2568 นะคะ ครูสุเองนะคะ เป็นครูนะคะ รับราชการครูนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะขอเล่าเท้าความนิดนึงว่าแต่ก่อนน่ะ ทำไมถึง มาสนใจเรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะ จริงๆแล้วอยากจะบอกเลยว่าสมัยก่อนน่ะครูสุเองเป็นคน ก็รักสุขภาพแหละ อยากจะดูแลตัวเอง แต่ว่าเราจะมีหลักการยังไง เราจะมีวิธีการยังไงที่จะดูแลตัวเองอย่าง ยั่งยืนนะคะ ดูแลยังไงให้ยั่งยืนอย่างมีความรู้ จริงๆอ่ะทุกคนอ่านหนังสือออกแหละ ทุกคนเข้าใจแหละหลักการใช่ไหมคะ แต่หลักการเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเชื่อในหลักการให้เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเหตุและผลนะคะ บวกกับศาสตร์และศิลป์ซึ่งครูสุเองอ่ะ เวลาสอนก็ใช้หลักนี้นะคะ หลักก็คือยืดหยุ่นได้นะคะ ไม่ถึงกับ เป๊ะนะ ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ คือถ้าคนเป๊ะเนี่ยก็คือมันก็ได้แหละนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีวินัย จริงๆแล้วอ่ะครูสุเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัย ทำอะไรอย่างตั้งอกตั้งใจเป็นคนที่ตั้งใจมาก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะตั้งใจเยอะเกินไป อาจจะทำให้เราเครียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ balance การ balance เรื่องของการดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่าง ดูแล หุ่น ดูแล อะไรทุกสิ่งอย่างที่เป็นเรานะคะ เราก็จะต้องเป็นคนที่ ยืดหยุ่นได้ อันนี้หลักการของครูสุเองนะคะ แต่ก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเป๊ะเป๊ะเวอร์นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ออกกำลังกาย แล้วกินอาหารก็ระมัดระวังนะคะ แต่ด้วยความที่เราไม่เข้าใจใช่ไหมคะ เราไม่มีโค้ชเราไม่มีคนสอน ไม่มีคนบอก ไม่มีกลุ่ม ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายสิ่งที่เราเข้าใจมันไม่ใช่ กลายเป็นว่าพออายุมากขึ้นนะคะ พอครูสุอายุมากขึ้นรู้สึกว่า สมัยก่อนนะเรา งดแค่มื้อเย็นก็ผอมได้ งดแค่มื้อเย็นพุงก็แฟบได้นะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเอาไม่อยู่ เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ใช่อ้วนนะขนาดไม่ใช่อ้วนเพื่อนบอกว่าขนาดไม่ใช่อ้วนนะแขนลำแขนเบลอนะคะ เราไม่รู้สึกเพราะว่าเวลามันอ้วนเนี่ย มันขึ้นทีละนิด มันไม่ได้ขึ้นทีละ5โล10โลแบบนั้นใช่ไหมคะ ขีด2ขีดครึ่งโลโลนึง2โล4โล พอเรารู้ตัวก็ขึ้นไป4โล5โลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเอาลงไม่ได้ เราต้อง มีคนช่วยต้องพึ่งไม่ว่าเราจะพึ่งอะไรก็แล้วแต่หลายศาสตร์หลายวิธีซึ่งหลายคนเนี่ยที่พูดอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเข้าใจได้นะว่า หลายเรื่องนะคะเพราะนั้นอยากจะมาสรุปจากที่ครูสุเอง ที่ได้ตัวเองมาแบบนี้นะคะได้ตัวเองที่แบบว่าได้สัดส่วนดีกว่าเนาะ ได้สัดส่วนได้รู้จักหลักการนะคะว่าการที่เมนเทนตัวเองให้ประคับประคองตัวเองให้เป็นแบบเนี้ยไปนานๆเนี่ยไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายไม่ใช่ง่ายนะคะเพราะว่าขาเข้าของเราเป็นไงคะ มันเข้าทุกวัน แล้วไอ้สิ่งที่เข้าไปบางครั้งเวลาเราทำงานเวลาหิวเนี่ย คือสติแตกหลุดไปเลยนะคะอะไรก็ได้ใส่เข้ามาเลยซึ่งครูสุเองตอนนี้เป็นไหมเป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเวลาหลุดเนี่ยให้เรากลับมาสู่โหมดปกติให้เร็วนะคะการที่เราหลุดเนี่ยก็เกิดจากการที่เราปล่อยให้ตัวเองหิวเกินไปหิวมากเกินไปนะคะเพราะนั้นให้เราจัด balance สมดุล กับตัวเองให้ได้นะคะอันดับแรกก็คือครูสุจะตั้งเป้า ว่าเราจะ จัดการยังไงกับตัวเองนะคะการที่ไม่ดูแลตัวเองเป็นการโหดร้ายกับตัวเองมากๆเป็นการทำร้ายตัวเองนะคะบางคนทำร้ายด้วยอาหารที่กินเข้าไปอย่างเช่นแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ครูสุไม่ได้ ระบุนะคะว่าไม่ให้รับประทานแอลกอฮอล์แต่แอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะการที่เราจะรับประทานอาหารดีๆเข้าไปเนี่ยเราต้องเลือกก่อนที่จะเข้า นะคะเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันเอาออกไม่ได้ เข้าไปแล้วเนี่ยยากไหมคะไม่ว่าเราจะเขาบอกว่า หวาน มันมันหวานหวานมันมันของทอด อะไรพวกเนี้ยแป้งเยอะๆที่มันเกินนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะคะว่านึกอะไรได้ก็จะมาบอกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ตรงนี้ครูสุจะใช้เวลาไม่เกิน15นาที 10-15 นาทีเพื่อที่จะมาแบ่งปัน บางข้อที่บางคนคิดว่าใช่แต่มันไม่ใช่นะคะ ทีนี้การตั้งเป้าเนี่ยเราจะตั้งเป้าอะไรอย่างเช่นตั้งเป้าว่าจะลดน้ำหนักเรื่องลดน้ำหนักต้องตั้งเป้านะคะ เราจะตั้งเป้าลดกี่กิโล กี่ kg กี่กิโลนี่หมายความว่า สมมุติว่าเราเกินเราต้องเอาส่วนสูงลบด้วย อายุ นะคะส่วนสูงลบด้วยอายุ ผู้หญิงลบด้วย110ผู้ชายลบด้วย100นะคะสมมุติอายุผู้ชายนี่พูดถึงผู้ชายก่อนนะคะ ส่วนสูง160อายุ60เราควรจะมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่นะคะก็มีน้ำหนักตัว60กิโล ถูกไหมเพราะว่ามันลบด้วย100มันลบง่ายแต่ผู้หญิงหากออกอีก10ก็คือผู้หญิงต้องมีน้ำหนักตัว50กิโลอันนี้ในทางเดียวกันหลักการเดียวกันคือส่วนสูงและน้ำหนักเท่ากันแต่ผู้หญิงกับผู้ชายน้ำหนักตัวสัดส่วนของความ ที่เกณฑ์นะเกณฑ์ที่มันจะได้ก็คือผู้หญิงต้องลบด้วย110ผู้ชายอันนี้คือ หลักการของ สสสนะคะเขาจะใช้วิธีการลบแบบนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราลบได้แล้วอันนี้คือเกณฑ์แต่ถามว่าเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยบางครั้งมันดูโหดเกินไปสำหรับบางคนบอกโหต้องลดน้ำหนักสมมติน้ำหนัก100โลอย่างเงี้ยก็ต้องลดถึง50กิโลซึ่งมันดูแล้วแบบมันน่ากลัวมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาน้ำหนักตัว100กิโลกรัมซึ่งจะเอาให้มาอยู่ในเกณฑ์50กิโลเนี่ย มันไม่ไหวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้เราค่อยๆกระเถิบไปอาจจะลดมา10ก่อนแล้วก็มาถึงจาก90ให้ลงมาถึงเลข8ลงมาถึงเลข7ลงมาถึงเลข6ลงมาถึงเลข5อย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะใช้เวลานะคะอาจจะใช้เวลาแล้วก็ความตั้งใจความมีวินัยนะคะเรื่องนี้ต้องคบกับคุณวินัยมากๆนะคะต้องใจแข็งๆเลยเหมือนคนที่เคยชอบทานทุเรียนซึ่งอยู่ๆทุเรียนมาอยู่ตรงหน้าเป็นยังไงคะ อุตส่าห์หนีแล้วนะหนีแล้วนะหนีไม่พ้นนะคะเพราะว่าสนามแม่เหล็กที่มันดูดเราเข้าไป เราก็วืบวืบสุดท้ายเราก็แพ้มันจนได้นะคะเพราะฉะนั้นครูสุเองก็แพ้นะคะครูสุจะแพ้ไอศครีมเป็นคนที่ชอบไอศครีมมากๆนะคะแต่เรารู้แหละว่าไอศครีมมันมีทั้งแป้งน้ำตาล มีแป้งมีน้ำตาลสารอาหารมีไหมคะ ถ้าครูพูดสารอาหารเนี่ยลองกลับไปดูไลฟ์ก่อนๆนะมันมีสารอาหารกับพลังงานใช่ไหมคะเรากินสิ่งที่เป็นพลังงานมากๆมันก็ อ้วนนะพูดเบาๆถ้าเรากินสิ่งที่เป็นสารอาหารเนี่ยสารอาหารเนี่ยโดยทั่วไปส่วนใหญ่พลังงานมันจะไม่ค่อยสูงนะคะเพราะนั้นบางทีเรากินเยอะขนาดไหนพลังงานมันก็ไม่สูงนะ แต่ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเรากิน สิ่งที่เรารู้แล้วตอนนี้เรารู้แล้วกลับมาที่น้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นนะคะน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นก็คือเอาส่วนสูงลบด้วยอายุใช่ไหมคะ ออกมาเป็นน้ำหนักเกณฑ์ของเราแล้วก็บางทีครูสุก็จะบวกบวกให้เพื่อเป็นกำลังใจนะเอาแหละเอาสัก60ไหวไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกณฑ์50เอาเหลือ60ไหวไหมอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เรารู้สึกท้อแท้มากเกินไปเนาะท้อแท้แบบโหลดน้ำหนักขนาดนั้นแต่มีในกลุ่มในคลาสของครูที่เขาลดน้ำหนักได้เนี่ยเขาลดมาทีละ step เลย step หนึ่งคือได้มา15โลและ step ถัดไป ร่างที่2ร่างที่3ร่างที่4คือเขาทำกันอย่างนี้นะคะสิ่งที่เขาทำเขาได้อะไรคะ เขาได้สุขภาพที่ดีเขาเอาโรคที่อยู่ในตัวเขาออกไป เขาเอากรดไหลย้อนออกเขาเอา โรคเอ็นอักเสบข้ออักเสบออกเขาเอา โรคปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ที่มันอยู่กับเขาเป็นจนเป็นฝาแฝดแล้วเนี่ยเขาออกไปความดันออกไปเบาหวานออกไปอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มากเนี่ยมันสามารถกลับมาสู่โหมดที่เราเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักไม่ได้แค่สวยนะ แต่มันทำให้เราอ่ะไม่ต้องไป พึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาล เห็นไหมคะใครเคยเห็นบ้างในหนึ่งบ้าน หนึ่งคนป่วยอีกหลายๆคนต้องโกลาหลต้องช่วยกันต้องหลายอย่างเลย แล้วก็เราก็ต้องคอยดูแลด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ดูเลยนะคะถ้าใครเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจ็บป่วยก็เกิดจากไขมันสูงนะคะไขมันที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็ไปแฝงอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนที่เขาชอบอยู่อย่างเช่นเขาชอบวิ่งไปอยู่ตรงพุงเขาชอบไปอยู่ตรงสะโพกเขาชอบไปอยู่ตรงน่องเขาชอบไปอยู่ต้นแขนต้นขาแล้วก็หลายๆที่ที่เขาชอบอยู่เขาก็จะไปอยู่ตรงส่วนที่เขาชอบใช่ไหมคะเพราะนั้นถ้าเราจะประกาศ ว่าเราจะไม่เอาเขาเราจะเป็นศัตรูเราจะไม่คบเขาเป็นเพื่อนอีกแล้วเนี่ยนะคะตั้งเป้าดีๆตั้งเป้าว่าเราจะใช้วิธีไหนถ้าใครหาวิธีไม่ได้จริงๆสามารถมาพูดคุยกับครูสุได้นะคะเพราะครูสุเนี่ย ไปเรียนนะคะไปศึกษาจากเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะอันนี้ก็คืออีกศาสตร์หนึ่งที่ครูสุสนใจ แล้วก็ร่ำเรียนกันมาตรงไหนไม่ได้ก็ศึกษาและเรียนรู้จากกลุ่มจากทีมที่เขา เก่งๆนะคือการโค้ชเก่งๆเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆเขาโค้ชเป็นนะคะเกิดจากประสบการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขานะคะแล้วก็คนที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยเป็นครูเป็นโจทย์แล้วก็เรียนรู้ไปแต่ไม่ได้ลองคือไม่ใช่ลองถูกลองผิดนะคะลองผิดแล้วมาถูกเลยนะคะเราไม่ใช่ว่าเอาเขาเป็นตัวทดลองนะคะเราเอาตัวเองเป็นตัวทดลองว่าเราทำแบบนี้วิธีนี้แล้วมันเจ๋งมันใช่มัน work มันแน่นอนมันกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วครูสุเองก็สามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองว่า เชื่อไหมตั้งแต่เข้ามาดูแลตัวเอง 5-6 ปีกว่าๆเนี่ย โรคทั้งหลายที่เคย ไม่ต้องหาหมอเลยตอนนี้ครูสุเองอ่ะเป็นเรื่องที่ต้องหาหมอคือขูดหินปูนเชื่อไหมคือการดูแลแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยดูแลเอง ดูแลตัวเองแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีความไขมันในเลือดสูง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงสูงมันสูงเพราะอะไรทั้งที่ต้ม กินแต่ผักต้มทอดก็ไม่กินหวานไม่กินรู้ว่าอันไหนไม่ดีไม่กินเลยแต่ปรากฏว่ามันเกิดจากตับสร้างไขมันขึ้นมาเองอันนี้บอกเลยว่าโหเพิ่งรู้นะคะ เพราะว่า เมื่อ ไขมันเรา มันเหมือนมันน้อยอยู่แล้วมันกลัวตายอ่ะมันก็สร้างมาสร้างมาสร้างมาเยอะๆเยอะๆมาไว้ให้เราใช้ปรากฏว่าเราใช้ไม่หมดพอเราใช้ไม่หมดมันก็เก็บ อันไหนใช้ไม่หมดมันไม่เอาออกมานะคะก็เก็บแล้วสุดท้ายก็เกิดกลายเป็นว่าคอเลสเตอรอลสูง LDL สูงช่วงนู้นนานๆแล้วอันนี้มาเล่าให้ฟัง ก็ พยายามพอเรารู้แล้วเรามีตัวเลขจริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักไม่ว่าจะค่าของ น้ำตาลในเลือดไขมันในเลือด LDL HDL ไตรกลีเซอไรด์อะไรพวกเนี้ย หมอเจาะเลือดเห็น แต่ fat ที่อยู่ในร่างกาย fat ที่อยู่ในร่างกายเนี่ย fat คือจับได้จับที่แขนจับที่ต้นแขนจับที่ตรงไหนเนี่ย fat พวกนี้เราสามารถจับได้ แล้วก็ออกได้ด้วยการควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย แต่ไขมันในช่องท้องเนี่ยออกเองไม่ได้นะคะต้องปั้มต้องสู้กันน่าดูเลยนะคะปั้มสู้ด้วยหลักการนะสู้ด้วยหลักการเลยว่าเราใช้หลักก็คือ เราต้องลดไขมันแล้วก็ดันกล้ามเนื้อขึ้นไปสองหลักการของครูที่ครูทำตอนนี้เนี่ยแล้วเป็นผล ได้สำเร็จเลยนะคะหลักการมีแค่2ข้อแค่นั้นเองคือลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อ นะคะลดยังไงสร้างยังไงเดี๋ยวค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะว่าหลักการของครูเองไม่ เป็นหลักการที่ทำจากตัวเองเนาะก็คือ พลังงานนะคะมันมีพลังงานกับสารอาหารนั่นแหละเพราะฉะนั้นการกินนะคะถ้ากินเข้าไปน้อย กินเข้าไปน้อย แล้วพลังงานที่ใช้ น้อยเหมือนกันก็ไม่อ้วน กินเข้าไปมากพลังงานที่ใช้มากเท่ากันก็ไม่อ้วนนะคะประเด็นก็คือกินเข้าไปมากใช้น้อยส่วนที่เหลือเป็นไงคะ เก็บ นี่แหละประเด็นนะคะเพราะนั้นมันก็มีแค่กินมาก ใช้พลังงานน้อยก็ อ้วนถ้ากินน้อยใช้พลังงานมากๆก็ผอมเกินอันนี้เคยเห็นไหมคะคือใช้จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอันนั้นก็เกินไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ดีเราต้อง balance ให้ได้ว่าในหนึ่งวันมันเข้าไป ประมาณกี่แคลอรี่ ถ้ากี่แคลเข้าไปเพราะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องใช้พลังงานประมาณกี่วันเราไม่ได้เป็นกรรมกรแบกหามนะคะแต่ถ้าเป็นกรรมกรเนี่ยกินข้าวเท่าไหร่เห็นไหมเขาไม่อ้วนเพราะอะไรเพราะว่าเขาใช้เยอะไงใช้ balance ได้เท่ากันเพราะนั้นเขาก็เลยกลายเป็นคนแข็งแรงนะคะแต่เคยเห็นไหมว่าคนที่ออกกำลังกายในสวนสาธารณะอันนี้แอบเมา คือแบบเป็นหมูแข็งแรงอ่ะ เห็นไหมคะก็ออกกำลังกายนะทำไมมันไม่ผอมเข้าใจยัง ออกกำลังกายแล้ววิ่งก็ตุ๊ตะตุ๊ตะน่ารักนะน่ารัก นะคะพุงก็ยุยยุยก้นก็เยอะๆถามว่าพยายามถ้าเราไม่เข้าใจหลักการอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละเราไม่เข้าใจว่าเรากินเข้าไปเยอะแต่เราจะ burn ยังไง ใช่ไหมคะขนาด burn จริงๆนะเอาจริงๆวิ่ง30นาที burn ได้แค่ประมาณ 200-300 แคลเองมันไม่ได้ burn ได้เยอะใช่ไหมคะเราต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ก่อนแต่ถามว่าบางคนเนี่ยวิ่งเสร็จแล้ววิ่งเสร็จครึ่งชั่วโมงเสร็จเดินออกมาข้างหน้าสวนมีขายข้าวขาหมู เท่ากับเราวิ่งฟรีเลยนะ ใช่ไหม วิ่งฟรีเลยไอ้ที่วิ่งเกือบตายเหนื่อยเหงื่อแห้ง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 หมดกันพอดีนะคะเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราต้องพยายามทำแบบนี้ให้ต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องเดือน3เดือน6เดือนแล้วเราก็ follow up ด้วยเครื่องชั่งที่เป็นเครื่องแนะนำเลยว่าเป็นเครื่อง Inner Scan ซึ่งวันนั้นก็เอามาให้ดูแล้วนะคะ Inner Scan เนี่ยมันจะสามารถวัดไขมันวัดกล้ามเนื้อเราได้วัดน้ำปริมาณน้ำวัดจำนวนของ น้ำหนักตัวจริงๆน้ำหนักตัวไม่ต้องไปโฟกัสก็ได้นะคะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมพูดเก่งมาพูด16นาทีแล้วนะคะเพราะนั้นวันนี้พูดเรื่องของพลังงานนะคะพลังงานที่ได้เนี่ยต้องเป็นพลังงาน in และ out in คือเข้า out ก็คือใช้นะคะการใช้เนี่ยใช้ให้มันเท่ากันเหมือนตาชั่งเท่ากันเป้งพอดีนะคะถ้าอย่างนี้ใช้ อันนี้กินแปลว่าไงคะ ใช้น้อยและอ้วนเหลือนะคะเพราะนั้นตรงนี้บอกเลยว่าทำให้เป็นวิทยาศาสตร์นะคะตั้งอกตั้งใจแล้วก็อันดับแรกวันนี้ถ้าฟังแล้วใครอยากจะตั้งเป้าลดน้ำหนักนะคะลองตั้งแล้วจริงๆถ้าตั้งเป้าอ่ะอย่าตั้งไว้ในใจนะคะเขียนแปะ ข้างฝาแปะหน้าห้องน้ำก็ได้จะได้มองเห็นบ่อยๆนะคะว่า ข้า เรียกชื่อตัวเองก็ได้ว่าเราจะขอลดน้ำหนัก10กิโลภายในวันไหนใส่วันที่ด้วยนะ10กิโลภายในวันที่30เดือนกรกฎาคมอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาหาวิธีการจะทำไงบ้างจะกินแบบไหนจะอยู่แบบไหนจะนอนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะลองทำดูจริงๆถ้าเราตั้งใจอ่ะเรียกว่าผลลัพธ์ดีแน่นอนนะคะเพราะนั้นเราต้องเชื่อด้วยตัวเลขของเราด้วยนะคะว่าตัวเลขที่ได้เนี่ยตัวเลขไม่เคยหลอกใครจริงๆนะคะเพราะนั้นครูสุเองบอกเลยว่าการที่เรารักษาและดูแลตัวเองได้ขนาดนี้เนี่ยก็ยังต้องเกาะเครื่องชั่งไว้อยู่ว่าเมื่อไหร่ที่มันหลุดสมมุติว่า ไปต่างประเทศเนาะหลุดลุ่ยเลยหลุดกระจุยกระจายคือแบบถล่มทลายเลยนะคะกลับมาก็ยังไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะครูสุเนี่ยสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อไว้มวลกล้ามเนื้อคือตัวที่เป็นเตาเผาเลยว่าถ้าเตาเผาเราดีนะคะอย่างอื่นๆถึงแม้มันจะเสียหายมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลตัวเองแบบไม่อยากเจ็บป่วยไม่เป็นภาระใครนะคะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาดูแลตัวเองเลยไม่ต้องให้ใครมาบอกนะคะแล้วก็ไอคนที่บอกว่ากินกินไปเถอะตายไปไม่ได้กินมันก็จริงนะตายไปมันกินไม่ได้หรอกแต่ถามว่าถ้าเกิดยังไม่ตายในขณะที่เขากินอ่ะ เป็นไงอ่ะแล้วมันยังไม่ตายอ่ะป่วยอ่ะ ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ค่ารักษาอีกเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ขำนะคะแต่เล่าให้ฟังเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเราจะต้อง สำนึกถึงตัวเราเองว่าเราอย่าไปเป็นภาระลูกหลานเห็นไหมคนหนึ่งคนไปนั่งรอหมอบางทีรอหมอเพื่อที่จะถามว่าค่าอันนี้เท่าไหร่รอครึ่งวันบางที1วันยังไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยไม่เอาไม่เอาจริงๆคือแบบเข็ดมากไปนั่งรอแม่สมัยก่อนนะ รอเพื่อนรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็ อย่า พยายามดูแลตัวเองให้เราเป็นคนที่ ดูแลตัวเองอย่างมีความรู้ นะคะ อ่านเยอะๆดูเยอะๆดูคลิปเยอะๆแต่ว่าการดูคลิปเนี่ยดูหลายๆคลิปแล้วเอามา ไตร่ตรองนะคะวิเคราะห์พิจารณาดูว่า เรา เหมาะกับแบบไหนซึ่งคุณหมอตอนนี้คุณหมอทางด้าน anti aging นะมาพูดหลายคุณหมอเลยนะคะหลายคนหลายคน แต่อีกอย่างหนึ่งที่แอบเมาหมอนะคะ อย่างเช่นหมอโรคหัวใจหมอความดันหมออะไรเงี้ยหมอว่าเนี่ยไม่ได้แล้วนะต้องไปลดน้ำหนักแล้วนะ ก็เลยแกล้งแซวว่าแล้วทำไมไม่ถามคุณหมอว่าลดยังไง <laughs> คุณหมอเองก็ยังอ้วนอยู่เลยอะไรเงี้ยนะคะก็เมากันไปขำๆนะคะก็ หลักการพวกนี้ทั้งไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะมาคุยมาดูก่อนอื่นต้องรู้ตัวเลขเราแล้วว่าเราจะจัดการกับตัวเองยังไงเนาะประมาณนี้ค่ะขอจบก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เมาส์ใหม่นะคะแล้วครูสุพอเสร็จตรงนี้หลังจากเลิกสอนแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาในการเดินทางนะคะชีวิตเดินทางอยู่บนถนนมากกว่าอยู่บ้านนะคะเพราะนั้นบอกเลยว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะชีวิตเราหาความสุขให้ได้ในทุกวันนะคะก็ดีใจที่ได้มาแบ่งปันสำหรับคนที่ สนใจทางด้านสุขภาพนะคะและหลังจากนั้นครูสุเองเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนที่จะ ออกไปใช้ชีวิตแบบ ประชาชนทั่วไปนะเป็นอาม่าเป็นป้าเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะคะหลังจากนั้นนะครูสุเองก็หัวโขนถอดออกนะคะเหลืออีก4 เดือนก็จะบายบายแล้วนะคะเพราะนั้นตอนนี้ก็ดูเริ่มคิดว่าจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์ให้กับ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อ๋อ น้องแอมสุรังคณาบอกว่าเจอกับตัวเข็ดเลยอ้วนลงเขาโอ้โหจริงจริงก่อนจะไปนะคะบอกว่าอ้วนลงเขาเป็นยังไงคะขึ้นบันไดชั้น3โอ้ยมันก้าวไม่ไหวมันปวดอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นจริงๆแล้วอยากจะฝากบอกเลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเจ็บป่วยที่เป็นโรคก็เกิดจากความอ้วนแล้วก็ไขมันสูงนั่นเองนะคะเพราะนั้นเราถึงบอกเลยว่าให้รู้จักการ ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะคะก่อนที่จะเป็นอะไรมากไปกว่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้วันหน้านะคะจะมานั่งคุยให้ฟังนะคะใครเบื่อก็เลื่อนไปแหละนะคะก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ